สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการ แกะ แกะวิทยุนี่ครับวิทยุเทปสมัย สมัยรุ่นคุณพ่อครับนี่ คือมันเป็นวิทยุ วิทยุเทปรุ่นโบราณนะครับเขาจะเรียกรุ่นโบราณเป็นพวกนักสะสมแล้วผมว่าจะเอามาโมเอามาโมให้มันแบบอัพอัปเกรดอัปเกรดให้มันแบบว่าใช้ใช้บลูทูธได้ครับแล้วก็ลำโพงว่าจะเปลี่ยนใหม่ก็คือตัวนี้มันจะเป็นวิทยุเทปของ Sanyo เนี่ยมันจะเป็นเทป ซึ่งมันก็เก่ามากแล้วเนี่ยเทปอะระบบเทปอะพวกคุณอาจจะไม่รู้จักหรอกหลายคนเกิดไม่ทันเทปครับแต่ว่าผมพอจะเกิดทันบ้างก็เลย ไปหามาดูก็ตัวนี้ผมได้มาไม่แพงนะสามร้อยห้าสิบบาท <laughs> เขาเขาอยู่แถวๆที่ผมอยู่ด้วยผมเขามาโพสต์ขายใน Facebook ผมก็เลยแชทไปถามเขาบอกว่าพี่มาส่งได้ไหมเขาบอกโอเคส่งได้สามร้อยห้าสิบบาทราคาเดิม ผมก็เลยจัดมาเลยดิครับแม่งตัว ตัวออกจะใหญ่ขายสามร้อยห้าสิบบาท ก็ตัวนี้จะเป็นของ Sanyo ครับ Sanyo ไม่รู้ว่าปัจจุบันยังมีอยู่ไหมแบรนด์นี้ Sanyo แต่ก่อนมันจะดังมากเลยนะพวก Sanyo โซนี่ทานินอะไรเนี่ย ดังมากเลย ตัวนี้น่าจะเป็นแบรนด์คือมันเป็นแบรนด์ต่างประเทศนะเพราะว่า มันสามารถใช้ไฟได้ ไฟได้ wide range อ่ะไฟหนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์ก็ได้ นี่ครับมันจะมีรุ่นมีโมเดลบอกอยู่ตรงนี้เลยแล้วมันหนักมากน้ำหนักน้ำหนักเยอะมากครับ ตัวนี้จะมีเป็นมีรุ่นบอกนะครับ Sanyo สามารถใช้ไฟ เอ ซี หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์ก็ได้สองร้อยก็ได้สองร้อยสี่สิบก็ได้ก็คือใช้ในต่างประเทศก็ได้ครับ แล้วมีโมเดลอยู่เนี่ย โมเดล เอ็ม สองสี่แปดศูนย์ เค ตัวนี้ครับมี เอฟ เอ็ม เอ็ม ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู แล้วก็ แล้วก็มีเทป ผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นนี่เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกัน จะให้ดูรีวิวก่อนผมแกะน็อตออกแล้วแหละสองตัว เนี่ย ตัวนี้ดูดิ ผมไม่แน่ใจว่ามันผลิตที่ตั้งแต่ปีอะไรนะแต่คิดว่าน่าจะเกินยี่สิบปีแล้ว อายุมันมากกว่ายี่สิบปีแล้วแหละเครื่องนี้ก็จะมีเสาอากาศแล้วดูดิมันมี volume มีมีปรับเบสปรับ treble ได้แล้วก็มี volume ไมค์ตัวนี้ต่อไมค์ได้เลยนะ ถ้าดูด้านข้างเนี่ย ด้านข้างนี้มีต่อไฟ เอ ซี ได้ นี่ อืม ด้านข้างตรงนี้ไว้จูนตรงนี้พวกเว็บปรับละเอียดอะ ไว้ปรับแล้วก็นี่เสียบปลั๊กเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบโวลต์ได้แล้วก็เสียบพวกอะแดปเตอร์หกโวลต์ได้ตัวนี้จะใช้ไฟเลี้ยงแค่หกโวลต์เองนะ หกโวลต์ซึ่งมันจะไม่ได้ดังอะไรเท่าไหร่หรอก แล้วก็ด้านหน้ามัน ด้านหน้ามันก็จะมี สวิตช์อะไรเยอะแยะเลยเนี่ย แถมมี วี ยู ด้วยเป็นโคตรเท่ วี ยู เวลาเปิดดังๆก็ตึกตึกตึกมีเข็มมันก็จะเคลื่อนที่ได้ แล้วก็มีตัวเคาน์เตอร์ครับ เคาน์เตอร์ตัวนี้ เวลาเราเล่นเทปอะกดเล่นเทปมันก็จะมันก็จะเดินนับนับนับไปเรื่อยๆ มันเอาไว้กอครับ ถ้าคุณรู้จักคำว่ากอนะ <laughs> นี่แหละคำว่ากอมันใช้กับเครื่องเล่นเทปอะ กอก็คือ เอาไว้ forward กับ reverse คือบางทีเราแบบไอ้พวกอกหักอะที่มันจะฟังเพลงอยู่เพลงเดียวซ้ำๆกันอะ สมมุติเราเปิดเพลงมันอยู่เพลงที่สามอะ ถ้าเป็นสมัยนี้นะ สมัยนี้เราก็เลือกเพลงที่สามกันได้เลย แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนในยุคคุณพ่อเนี่ย เราจะต้อง เราก็ต้องเอาเทปมาใส่ใช่ไหม แล้วเราก็ต้องมากอจึ๊ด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 เนี่ยมันก็จะจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดแล้วเราก็ดูตัวเลขนี่เอาว่าเพลงที่สามมันจะอยู่ประมาณตรงไหนเนี่ย เราก็อ๋อพอมาถึงปุ๊บเราก็กดหยุดซะ แล้วเราก็จะเล่นเพลงที่สามพอเล่นจบเราก็กอกลับ จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดมันก็จะวิ่งกลับแล้วก็มาดูตัวเลขเอา เข้าใจ นี่แหละ เขาเรียกว่ากอครับ หรือบางคนเขาจะใช้ปากกากัน พอดีผมไม่มีตลับเทปครับ ถ้ามีตลับเทปเอามาแล้วก็ปากกาเสียบแล้วก็หมุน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  เนี่ย นึกออกไหมอาจจะนึกไม่ออกครับ พวกหลายคนอาจจะเกิดไม่ทัน สมมุติว่าเนี่ยเป็นปากกาเนี่ยเขาก็จะมาเสียบตรง ตรงเอาเทปมาเสียบแล้วก็หมุนเอา โคตรเท่มาก่อน <laughs> โอเคโม้มามากแล้ว จะให้ดูวิทยุตัวนี้ ก็ตัวนี้ เวลาเราปรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เราก็ใช้หมุนเอา นี่หมุนเอา หมุนเอามันก็จะเลื่อนซ้ายขวาได้ เป็นไงโคตรเท่โคตรเท่ เลื่อนซ้ายขวาได้ แต่ก่อนเราก็จะฟังพวก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด เนี่ย Hot Wave ผมจำได้เลย เก้าสิบเอ็ดจุดห้า Hot Wave เก้าสิบ เก้าสิบสี่ อี เอฟ เอ็ม นี่ จำได้ครับร้อย ที่หนึ่งร้อยก็จสร้อยครับ นี่ครับ แล้วมันก็จะมีคลื่นความถี่ แปดสิบแปด ซึ่ง มันก็เปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยไปแล้วครับ โอเค โม้มามากนะครับ มาดูด้านข้างอีกสักนิดหนึ่ง ดูมันออกแบบมาเยอะแยะ มี มีเสียบไมโครโฟนได้ด้วยเนี่ย เสียบไมโครโฟนได้ แล้วก็เสียบอะไร ปุ่มเลือกอะไรมันเยอะแยะไปหมด นี่ครับ โอเค เราแกะกันเลยดีกว่า ที่จริงผมแกะน็อตออกมาแล้วละสามตัว นี่ แกะมาสามตัวก่อน เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลาในการแกะ ก็ มัน มันจะได้ไวๆครับ แกะกันดูเลยดีกว่า ตัวนี้สา- สามารถใส่ถ่านได้ครับ ถ่านก็จะเป็นถ่านสมัยโบราณนะ พวกถ่านม้าขาวอะไรต่างๆอ่ะ ถ่านตาม้า ถ่านตากบ ถ่าน มันจะมีถ่านเนชั่นแนล ถ่าน สีเขียว ถ่านสีขาวอะไรของเขาเยอะแยะไปหมด โอเค โอ้โห แกะออกมา คุณจะดู อึ้ง <laughs> ผมก็เพิ่งจะแกะเนี่ย ดูวงจรมันดิ วงจรแล้วผมจะไล่วงจรมันถูกไหมวะเนี่ย ฮะ นี่ฮะ วงจรมันเป็นอย่างนี้ โอ้โห แล้วผมจะโมได้ป่าวะเนี่ย วงจรตัวเนี้ย เขาเรียกแกนเฟอร์ไลคือมันจะเป็นพวกรับความถี่ เอ เอ็ม ครับ ถ้าพวกเรียนอิเล็กทรอนิกส์สมัยก่อนนะ จะรู้เวลามันจะ fix ค่าความถี่ที่มันได้แล้วแหละ มันก็จะเอาเทียนมาหยด มาหยด มาหยด เห็นไหม คล้ายๆเทียนน่ะ เอามาหยดไม่ให้พวกขดลวดต่างๆอ่ะ มีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวยังไงเนี่ยครับ ดูสภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ซึ่ง โอ้โห เห็นสภาพมัน ผมจะโมอะไรกับมันดีวะเนี่ย ไม่รู้ว่ามันผลิตตั้งแต่ปีไหนครับ แล้วก็มันก็จะมีหม้อแปลง นี่มีหม้อแปลงด้วย มีหม้อแปลงอยู่ตรงนี้ก็จะเอาไว้ปรับไฟ เราไม่ต้องไปปรับมันนะ เพราะว่ามันฟิกค่าไว้แล้ว เดี๋ยวจะมีปัญหา เพราะว่ามันใช้กับประเทศไทยแล้ว ตอนเนี้ย โอ้โห แล้วผมจะรื้อยังไงดี ดูสภาพมันเป็นประมาณนี้ครับ แล้วดูสายไฟ ดูลายทองแดงมันดิ โอ้โห ดูลายทองแดงมัน มันแบบ มันแบบว่าอัดตะกั่วเข้าไปหมดเลยครับ ไม่รู้ว่าจะซ่อมได้หรือเปล่าวะเนี่ย แต่จริงๆผมก็ไม่ได้คิดจะซ่อมอยู่แล้วแหละ ผมกะจะเอามาโม เอามาโมเป็นแบบว่า เอา เอาบลูทูธเข้าไปใส่ให้มันนะ แต่เดี๋ยวลองค่อยๆแกะดูแล้วกันเนาะ น็อตมันหลวมหมดเลยเนี่ย น็อตพวกจุดนี้มันหลวมหมดเลย แล้วทีเนี้ยถ้าเราถอดนะ ผมคิดว่ามันจะถอดไม่ได้ มันจะต้องบัดกรีออกอะ บัดกรีออกแล้วก็ค่อยๆถอด ไม่รู้ว่าจะคืนชีพมันได้หรือเปล่าตัวนี้ แต่ถ้าเราจะเอากรอบมันอย่างเดียวอะ มันก็ไม่ยากอะไรอยู่แล้ว แต่จริงมันสภาพมันโอ้โหสุดยอดเลยว่ะ ผมไม่ ผมเพิ่งเคยเจอนะ ที่มันเยอะขนาดนี้ เพราะปกติผมก็ไม่ ไม่เคยถอด ไม่เคยถอดเหมือนกัน เพิ่งมาถอดตัวนี้นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเราจับมันนอนดีกว่าเนาะ จับมันนอน เปลี่ยนมุมกล้องเล็กน้อย จะให้ดูมุมกล้องมัน ต้องเปลี่ยนมุมกล้องมันนิดหน่อยครับ เพราะว่ามันต้องนอนถอด แล้วทีเนี้ยมันถอดแล้ว ดูดิ มัน มันใช้ไอ้ตัวรัดสายพวกนี้ มันก็มีเข็มขัดรัดสายเป็นแบบว่าเหมือนที่เรารัดซองขนมอะ ขนม ขนมปังอะ นี่ เป็นลวด ก็รัดสายมัดมัดมัดอย่างนี้เอาเนาะ โอ้โห แต่ว่าลองคิดดูดิว่าเมื่อก่อนนะ สภาพอย่างเงี้ยคุณว่ามันจะประกอบทีมันจะขายเครื่องกันเท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> วิทยุโบราณมากเลยครับ แต่ผมว่ามาลองเสียบปลั๊กกันนะมันดังซีเบาๆอยู่ มันไม่มีเสียงครับ ก็คงจะต้องแกะดูกันก่อนแหละ ก่อนที่จะลองจริงจัง ก็ โอ้ มันมี capacitor ตัวใหญ่มากเลยครับ เดี๋ยวเราค่อยๆแกะ ผมไม่รู้ว่าผมจะโมยังไงได้บ้าง เดี๋ยวไงผมต้องรื้อให้ดูให้มันเรียบร้อยดูก่อน รื้อแบบ รื้อดูก่อนนะว่าเราจะทำอะไรกับมันได้ แต่มันหนักมากเลยครับเนี่ยตัวเนี้ยหนักมากเลย ยังดีนะไม่โดนหนูกัด นี่ครับ สายไฟมัน เยอะมากเลย ลองคิดก็คิดดูดิเทคโนโลยีสมัยก่อนมันทำกันขนาดเนี้ย แต่ปัจจุบันมันเป็น ไอ ซี ชิปตัวเล็กๆ ไอ ซี ชิปตัวเล็กๆตัวนิดเดียวเอง แต่ดูดิเมื่อก่อนกว่าจะได้ เทคโนโลยีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ผ่านมาปัจจุบันแม่งพัฒนาไปเยอะมากเลย ผมจะลองแกะดูชุดนี้ครับ แต่ว่านี่สายพานมันขาดครับ ตรงนี้ สายพานมันหย่อน มันมันเปื่อยไปแล้ว โอ้ สายพานขาดไปแล้วครับ เนี่ย สายพานมันดูดิ มันก็เก่าตามกาลเวลาเนาะ สายพานนี่ไม่รู้จะหาเปลี่ยนได้หรือเปล่า แต่สายพานน่าจะมีขายอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันก็จะยุ่งยากหน่อย ต้องเอาเอาขนาดไปเทียบ เอาเบอร์ไปเทียบกับร้านพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แต่ผมคงไม่ได้คิดจะเอาให้เทปมันใช้ได้แล้ว เพราะว่าไม่รู้ดิ เดี๋ยวลองดูกันว่าจะเอาไงกับมันดี ว่าจะทำให้มันใช้ได้ไหม หรือเราจะโมอะไรกับมันบ้าง นี่ครับ พวกชุดวงจรคุณคิดดูดิเนี่ย วงจรมันมีทั้ง C นี่ capacitor นี่ capacitor เมื่อก่อนดูเห็นปะ เป็นตัวสีฟ้าๆเนี่ย R R เดี๋ยวนี้มันเป็น R ชิปหมดแล้ว แต่ดูเมื่อก่อน R มันเป็นเงี้ย ไอ้ resistor เห็นปะมันต้องเอามาเป็นตัวตั้งตั้งตั้งเนี่ย ทรานซิสเตอร์ก็ตัวเบลเริ่มเลย พวก ไอ ซี เนี่ยอย่าพูดถึงเลย ไม่มีหรอก แล้วก็ดูสวิตช์มันเนี่ย สวิตช์ที่มันเอาไว้เลือกอะตัวเบลเริ่มอะเนี่ย สวิตช์มันจะต่อขาขาที่เป็นแท่งๆเนี่ย เวลากดเลือกสวิตช์เวลาเล่นเทปหรืออะไรอะเนี่ย ดูดิ อุปกรณ์สมัยก่อนมันมีหม้อแปลง ดู capacitor สองพันสองร้อย ไมโคร สิบ โวลต์เอง <laughs> ตัวแม่งเบิ่มเลย ถ้าปัจจุบันตัวขนาดนี้จะได้หมื่นไมโครแล้ว หมื่นไมโคร สามสิบห้า โวลต์ด้วยซ้ำ เนี่ย รุ่นเก่าๆมันกว่าจะทำได้แต่ละอย่าง โอเค มัน มันถอดยากมากเลยครับ ถ้าผมจะรื้อก็คงจะต้องรื้อออกทั้งหมดแหละ พวกแผ่นพวกนี้คงไม่ได้ใช้แล้ว เพราะว่าดูแล้วมันก็คงทำอะไรไม่ได้ แต่อาจจะต้องเอาติดไว้ ไว้หน่อย แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะลอง ลองถอดหลายๆอย่างเลยดีกว่า ถอดชุดนี้ด้วย ตัวปรับ เออ นี่ ตรงนี้มันมีปรับ เสียง เสียงโทน เสียงแหลม ไม่รู้แต่ลองถอดดีกว่า เดี๋ยวลองลองถอดลองถอดดูชุดชุดตรงนี้ด้วย ไม่รู้จะโมอะไรได้หรือเปล่า <laughs> เริ่มท้อแล้วครับเห็นวงจรมันเข้าไป วงจรแม่งเยอะเกิน แต่บางคนเขาซื้อสะสมนะครับพวกนี้ซื้อสะสม มันติดน็อตตรงไหนอีกสักตัวหนึ่งเนี่ยมันถอดไม่ออก พวก volume volume ครับโอ้ยเยอะเหลือเกินนี่ volume มันเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ volume น่าจะเอาไปใช้งานได้อยู่ คิดว่าคงแค่แค่ผมถอดก็คงจะไส้แตกแล้วขี้แตกแล้ว แค่ถอดออกมาเนี่ย จะถอดดูลำโพงมันเพราะว่า ผมจะต้องการเปลี่ยนลำโพงมัน วงจรผมคงไม่ได้ใช้วงจรมันแน่นอน วงจรคงไม่เอาแล้วคงจะต้อง ต้องไอเนี่ยรื้อมันออกมาครับแล้วก็แปลงวงจรใส่ดีกว่า แต่ว่าไอ้พวกนี้เราจะต้องถอดมันออกมา แต่เนี้ยมันถอดยากมากเลย สกรูมันก็หมดแล้วนะ แต่ว่ามันติดอะไรมั่งก็ไม่รู้มันติดพวกสวิตช์อะไรด้วยเนี่ย มันมีสวิตช์นี่ด้วย โอ้โหถอดยากมากเลยครับแค่ถอดตรงนี้ผมยัง ใช้เวลาสักพักหนึ่งเลย แค่ถอดออกดูนะ ผมอยากดูลำโพงมันนี่แหละว่าลำโพงมันเป็นแบบไหนเดี๋ยวจะพยายามแกะหาลำโพงก่อน เนี่ยผมถอดออกมาแล้ว เดี๋ยวจะแบบเอ้ยดูดิสายอะไรอีกวะเนี่ย สายกาว ตรงนี้มัน ตรงนี้มันติดอะไรวะ ติดข้างหน้าหรือติดอะไรก็ไม่รู้ ผมอยากจะถอดดูไอ้ตัวลำโพงมัน ถอดไม่ออกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหาวิธีถอดลำโพงแป๊บหยุดคลิปไว้แป๊บ มันรื้อยากมากเลยครับผมจะตัดสายไฟแล้วเพราะว่าดูแล้ว พวกวงจรอะไรคงไม่ใช้ของมันแล้ว นี่ครับเดี๋ยวผมจะตัดแต่ว่าจะตัดไว้แค่อย่างนี้พอให้ให้เรารอพอรู้ว่าเราตัดจากตรงไหนมัน ให้มันมีค้างไว้ที่ขามันหน่อย นี่ครับเดี๋ยว เพราะว่าวงจรดูแล้ว มันคงคงไม่ได้เอามาใช้งานแล้วครับ แต่เนี้ยอยากอยากจะได้ลูกบิดไอ้ที่มันหมุนๆอยู่ นี่ครับต้องทำการตัดแล้วครับ เพราะว่า แกะยากมากเลยครับเพราะว่าผมดูแล้วมันคงจะต้องบัดกรีอ่ะบัดกรีในการประกอบในการตัดอะไรมัน เดี๋ยวเราจะถอดชุดนี้ออกมาดูกัน นี่ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันจะต้องบัดกรีแล้วทีนี้ผมจะต่อสายไอ้นี่คือยังไงเนี่ยไอ้ลูกบิดเนี่ย <laughs> ผมไม่รู้ผมจะประกอบคืนได้หรือเปล่าที่มันเป็นลูกบิดตัวเนี้ย อ๋อไอ้นี่ หลุดนี่ครับ โอเคดูดิไม่ให้ดู พี ซี บี มัน พี ซี บี มันมีตัวปรับจูนอะไรเยอะแยะไปหมดเลยปรับจูนคลื่นความถี่ของมันเนี่ยดูดิ แล้วตัวเนี้ยเขาเรียก variable เนี่ยตัวปรับมันเป็นคาปาเหมือนเป็น C อ่ะปรับเพื่อจะเลือกความถี่ของมัน แล้วมันก็จะหมุนเนี่ยหมุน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 เนี่ย แล้วเนี่ยผมรื้อมาอย่างเงี้ยผมไม่รู้ผมจะประกอบคืนได้หรือเปล่า <laughs> ทีนี้ผมก็จะหมุนไม่ได้มันก็จะไม่เท่ทีเนี่ยค่อยหาวิธีส่วนนี่ครับมันมีชุด pre-tone ด้วยเห็นไหมมันมีชุด pre-tone ปรับเสียงด้วยเอ ของ Sanyo ไม่ธรรมดานะครับแต่ก่อนพวกเชือกพวกเนี้ย มันก็มีขายนะจนปัจจุบันมันมันเป็นเชือกที่เอาไว้ปรับความถี่ของ ของไอ้วิทยุเนี่ยแต่เขาก็ไปทำเชือกไอ้นี่กันด้วยเชือกไอ้ตกปลาน่ะ เอาไว้ผูกไว้ผูกไอ้ตัวเบ็ดตกปลา ส่วนลำโพงดูลำโพงมันดิมันบอกว่าลำโพงสามตัวนะรุ่นนี้ ที เว มันเขียนบอกอยู่ข้างหน้าอยู่ ให้ดูว่ามันเขียนว่า ที เว ไหนวะผมเห็นแวบๆอยู่ นี่ ที เว Power ใช่ป่ะ ทำไมมันเขียน Power วะลำโพงสามตัวมั้งไม่รู้ดิ เดี๋ยวดูเดี๋ยวแกะดูก็รู้ครับตอนนี้ผมก็พยายาม แกะแกะอยู่แล้วมันแกะยากมากเลยอะ ขนาดเมื่อกี้ผมหยุดคลิปไว้แล้วผมก็นั่งรื้ออยู่พักหนึ่ง ก็ยัง ก็ยังยากอยู่ ก็ยังแกะยากอยู่ครับ ออกแบบมาซะขนาดนี้กว่าจะประกอบได้ตัว ตัวหนึ่งใช้เวลาเท่าไหร่วะเนี่ย เนี่ยดูดิมันทำดีนะมันใช้สายสัญญาณด้วยสายชิวเนี่ยเห็นไหม ใช้สายชิวในการเดินสายด้วย สายชิวก็เป็นพวกสายสัญญาณอะสายสัญญาณต่างๆในการเดินสายด้วย นี่ผมจะแกะดูลำโพงมันเนี่ยผมยังคิดอยู่เลยว่าผมจะแกะลำโพงมันเนี่ยออกมาดูยังไง ผมหาจุดที่มัน ล็อกไม่เจอ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองหาดูอีกสักทีหนึ่งเดี๋ยวมาต่อ ตอนนี้ผมพอจะรื้อมันออกได้แล้วครับ โอ้โห มันมีน็อตแอบอยู่สามตัวกว่าจะหาเจอครับ ก็มันจะมีน็อตอยู่ตามมุมต่างๆ แล้วก็มันก็จะพอจะถอดออกได้แล้ว นี่ หรือว่ายังไม่ออกวะ นี่ จริงๆมันถอดออกมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะ ไอเราไม่เป็นเอง <laughs> อืม โอเคครับ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วมันก็สายไฟอะไรเยอะแยะไปหมด ผมตัดแล้วแหละ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวผมก็เอามาโมใหม่อยู่แล้ว วงจรนี้คงไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ตัดออกไปเลย เพราะว่าเนี่ยแต่ละจุดมันอะ มันไม่ได้ใช้แล้วครับ เพราะว่าดูแล้ววงจรมัน เกินเยียวยาไปแล้วมันก็มันเก่าเกินที่เราจะเอามาโมดิฟายแล้ว เพราะว่าเทคโนโลยีมันเก่าเกินไปแล้ว เดี๋ยวเราเอาเทคโนโลยีใหม่ ระดับระดับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใส่เข้าไปเลย นี่ ด้วยเทคโนโลยีเก่าๆเราก็ไม่สนใจมันแล้ว เราเอาแต่โครงมันก็พอ นี่ครับ พอถอดออกมา เออ มันพวกนี้ ด้านหน้ามันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ ชุดชุดเทป ชุดขับเคลื่อนเทป อืม รื้อออกมาไม่เสียใจหรอกครับ เพราะว่าเรารื้อเอามาดูเทคโนโลยีมันตัวละสามร้อยเอง แต่คุณค่าทางใจน่าจะมีเยอะ <laughs> นี่ครับ ตัวนี้ก็จะมี จอ ยู วี นี่เท่มาก แล้วก็ตัวที่ผมบอกว่าตัวเลขอยู่ตรงนี้ เลื่อนได้ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์โยก สวิตช์ที่มัน โยกไว้เลื่อน แล้วมันจะมีตัวตอนแรกผมก็นึกว่าอะไรไอ้นี่มันร่วงลงมาแรกๆ มันไว้กันฝุ่นครับ กันฝุ่นเข้า ดูดิมันทำมันออกแบบมันใส่ใจมากเลย มีกันฝุ่นเข้าด้วย นี่ แล้วดูดิกว่าจะมันจะทำได้แต่ละอย่างดู น็อตมันเยอะมากเลยเห็นไหม น็อตมันต้องกี่ตัว สวิตช์มันก็เป็นสวิตช์แบบโยกอ่ะ เนี่ยโคตรคลาสสิกเลย คลาสสิกมาก สวิตช์โยกอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ไม่มีนะ ไม่ค่อยเห็นเลยนะ สวิตช์ที่โยก โยกขึ้นโยกลงเรื่อยๆอย่างเงี้ย เนี่ย สวิตช์อย่างเงี้ยเท่มากเลย เอาไปประกอบลำโพงบลูทูธถ้าจะเท่ครับ ใช้การโยกแบบเลื่อน โอ้โห มันจะดูหรูมากเลย เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะเอาไปแปลงไว้ทำอะไรได้หรือเปล่า แต่คงไม่ ไอชุดนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวคงจะประกอบคืนอย่างเดิม แล้วเราจะโมแค่ลำโพง ไอ้นั่น แค่นั้นแหละ พวกวอลลุ่มพวกนี้พวกตัวปรับแต่งเสียงไม่แน่ใจว่าจะเอาไปใช้ได้หรือเปล่าตัวนี้ครับ เนี่ยเพราะว่ามันจะมีมีเบส treble อยู่ตรงนี้เลยนี่ ส่วนแอมมันผมก็ไม่รู้นะแอมมันเป็นแอมตัวไหน แอมมันอยู่ไหนยังไม่รู้เลย แอมมันน่าจะเป็นแอมทรานซิสเตอร์มั้ง ไม่แน่ใจครับดูแล้วดูที่ลำโพงมันต่อแล้วกัน สายสีส้ม ชุดนี้ ชุดนี้สายสีส้มกับสีเหลือง ผมตัดออกจากแถวๆเนี้ยเนี่ย อันนี้ไฟเลี้ยง ไฟเลี้ยงมันอยู่ชุดนี้ ส่วนสายสีส้มสีเหลืองอยู่ตรงนี้ไง นี่มันลากมานี่ลากมานี่ ส้มกับเหลือง สีส้มกับสีเหลืองที่ผมตัดออกมา สีส้มมันมานี่ และสีเหลืองมันไปไหนวะนะ สีเหลืองก็อยู่นี่ งงวะ ไม่แน่ใจครับ power amp มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ หาไม่เจอว่ะ มันน่าจะเป็นแอมป์ทรานซิสเตอร์ธรรมดาเลยครับ เพราะว่ามันใช้ไฟเลี้ยงแค่หกโวลต์เอง เนี่ย มันใช้ไฟเลี้ยงแค่ถ่านสองก้อน สี่ก้อนเอง ถ่านใส่ตรงเนี้ย สี่ก้อน เพราะว่ามันก้อนละ หนึ่งจุดห้า โวลต์ไง สี่ก้อนก็หกโวลต์ มันจะต่อแล้วต่ออนุกรมกันอะ อืม ก็วงจรมันก็ง่ายๆ ส่วนลำโพง อันนี้ออกไปก่อนเนาะ ลกเลยทีนี้ สกงสกรูอะไรเต็มไปหมด ลำโพงตอนแรก มันบอกว่า T-way คืออะไรวะ T-way power สามทางของ power นั่นหรือเปล่าวะ power ไฟเลี้ยงอะไฟเลี้ยงที่ T-way ที่มันเขียนตรงเนี้ย เนี่ย ตอนแรกผมก็นึกว่า T-way ของ ของไอ้นี่นะ ของลำโพงมันไม่ใช่เว้ย มันเป็น T-way power ก็คือไฟ เอ ซี หนึ่งอัน ไฟบ้านหนึ่งอัน แล้วก็ไฟเลี้ยงที่เป็น สิบสอง โวลต์อ่ะ เอ้ย หก โวลต์ ที่เป็น ดี ซี แจ็ค แจ็ค ดี ซี เสียบเข้าไปอีกอันหนึ่ง และอีกอันหนึ่งน่าจะเป็นแบตเตอรี่ครับ มันก็เลยเขียนว่า T-way power ตอนแรกผมเข้าใจผิดว่า T-way เป็นของ ของลำโพง ไม่ใช่ครับ เพราะลำโพงมันมีตัวเดียว แล้วลำโพงมันก็จะเป็นลำโพงหน้าตาแบบนี้ ซึ่งผมจะไปหาลำโพงแบบนี้จากไหนวะเนี่ย ตอนแรกก็จะโม เดี๋ยวจะดูก่อน จะจะจะเอาลำโพง เอา เอช เค ใส่ดีไหม <laughs> จะเอา เอช เค มาใส่ให้มันเท่ๆ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า แต่ว่าลำโพงพวกนี้ไม่รู้จะ เป็นยังไง เดี๋ยวเราแกะดูแล้วกัน โอ้ มันยิงกาวด้วยเว้ย มันยิงกาวแล้วยึดด้านล่างด้วย นี่ การยึดของมัน มัน มันก็มีตัวล็อกอะไรของมันเนี่ย มันก็ไปปั๊มมาดูดิ เทคโนโลยีเมื่อก่อน มันยิงกาวครับ อุ้ยอุ้ยหักหัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องงัดดีๆหน่อย เดี๋ยวจะงานเข้าจะหัก จะหักกันหมด จริงๆหักก็ได้ มันยิงกาวอ่ะ มันยิงกาวครับ กาวอะไรของมันก็ไม่รู้ เหนียวมาก กาวมันก็ไม่เสื่อมกันเลยนะ มันต้องยี่สิบปีแล้ว ตัวนี้อาจจะถึงสามสิบปีนะ ยี่สิบสามสิบปีเลยมั้งเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลว่า มันเป็นวิทยุตั้งแต่เมื่อไหร่ โอเค ออกแล้ว <laughs> ลำโพงธรรมดามากเลย ไม่รู้จะหาลำโพงดอกที่เอามาแทนงี้ได้อะ มัน มันเป็นดอกเสียงกลางอ่ะ เออ เนี่ย เบสมันคงไม่ได้เด้งอะไรเลยเพราะว่าดูดู ดูคอยมันดิ ดูคอยมันไม่มีอะไรเลยตรงนี้มันเป็นแม่เหล็กนี่นี่ แม่เหล็กมันดูดเลยแล้วมันก็จะมีไอตัว ไอชิวชิวครอบครอบไว้ เพราะว่ามันกันสนามแม่เหล็กไงสนามแม่เหล็กไปกวนตลับเทปอะเพราะว่าเทปเมื่อก่อนมันเป็นเทปแม่เหล็กไงถ้ามันโดนกับแม่เหล็กพวกนี้เสียงมันจะเพี้ยนหรือเสียงมันจะหายไปมันจะโดนลบ เขาก็เลยจะต้องมีไอตัวครอบตัวเนี้ย ไว้กันเหมือนทีวีอะที่พวกลำโพงทีวีก็จะมีพวกนี้ครอบเหมือนกันเพราะว่าสนามแม่เหล็กมันจะไปกวนกับทีวีทีวีรุ่นเก่าอะทีวีสีอะไม่ใช่ทีวี แอล ซี ดี โอเคก็จะมีประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมค่อยสำรวจก่อนว่าผมจะโมอะไรกับมันได้บ้างจะประกอบอะไรคืนได้บ้าง แต่ก็ลื้อมาสลกเลย <laughs> จะประกอบคืนได้เปล่าวะเนี่ย อะไรบ้างก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดนี่ โอ้โห นี่เสาอากาศมันเป้งมากเลยเสาอากาศ เดี๋ยวลำโพงตัวนี้จริงๆถ้าเราเจาะแล้วก็เราก็ เจาะใหม่นะแล้วก็เราใส่ดอก สามนิ้วไปสักสองดอกก็น่าจะ น่าจะเด็ดดวงเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวดูแล้วกันว่าจะทำอะไรบ้างเพราะว่าผมคิดว่าจะเอามาแค่กรอบมันนี่แหละ เอากรอบมันมาให้ดูเป็นแบบว่าคลาสสิกนี่มันดูคลาสสิกไงคลาสสิกยิ่งนะ เนี่ย ดูดิ โคตรสวยอ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละเดี๋ยวไงเดี๋ยวจะประกอบคืนให้มันเป็นรูปเป็นร่างก่อน เป็นรูปเป็นร่างเพราะว่าสายไฟอะไรก็คงไม่เอาละพวก พี ซี บี พวกนี้ก็ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้ว ดูดิรกไปหมดเลย รื้อออกมา จริงๆเราไม่ต้องตัดขนาดนั้นก็ได้ไม่รู้ไงรื้อซะสภาพ <laughs> โอ้โหประกอบคืนคงไม่ได้แล้วครับผมไม่ประกอบแล้วแหละเหนื่อยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ